แสงสวย แสงสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาน้องๆไปอาบน้ำกันนะคะ ยามเย็นพระอาทิตย์จะตกดินเด็กๆจะไปอาบน้ำกันนะคะ เด็กๆกำลังจะเดินไปอาบน้ำกันนะคะ วันนี้วันแรกที่ทวีโชคมาอยู่ที่บ้านท่าลาดนะคะ โอ้ action action กับพี่เด่นชัยนะคะ เออ ไปกันทั้งหมดนะคะ2 4 6 8 8 เชือกนะคะ ไปเล่นน้ำนะคะ โอ้ตอนนี้น้องๆช้างนะคะ ขึ้นมาจากอาบน้ำกันหลายเชือกเลยนะคะ ที่บ้านท่าลาดนะคะ ก็มีช้างกันหลายเชือกนะคะ น้องป๊อปก็เป็นคนบ้านท่าลาดนี่แหละนะคะ แต่ว่าเอาน้องทวีโชคกับพี่น้ำทิพย์นะคะ ไป อยู่ในพื้นที่กับพี่ๆนะคะ อยู่ที่บ้านตากลางนะคะ วันนี้ก็พาเด็กๆนะคะ มาอยู่ที่บ้านท่าลาด วันนี้ก็ได้ พาน้องๆลงมาเล่นน้ำนะคะ นี่ก็เป็นการตีข้าวแบบสมัยโบราณนะคะ คือได้เกี่ยวไว้แท้
กัน ข้าวมันปนกันกับข้าวเหนียวไหมล่ะข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวปนกัน
อ๋อ
เฮ็ดข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวปนกัน
อ๋อ นี่เป็นการตีข้าวแบบสมัยโบราณนะคะ
เออ
เดี๋ยวนี้หา
ยายก็บ่มีแห้งตี
เดี๋ยวนี้หาดูยากแล้วเนาะ วิวบรรยากาศคือแบบธรรมชาติมากนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว บรรยากาศแบบธรรมชาติสุดๆนะคะ นี่มีน้ำมูลนะคะ ไหลผ่านนะคะ น้องๆก็ได้มาเล่นน้ำอาบน้ำกันในทุกๆเย็นแบบนี้นะคะ ทวีโชคกับพี่น้ำทิพย์ก็จะได้สัมผัสบรรยากาศนี้กันอีกหลายวันเลยแหละนะคะ เราเป็นช้างตกงานนะคะ ก็อยู่ที่บ้านตะกลางบ้าง อยู่ที่บ้านทาราบ้างนะคะ <laughs> เป็นคนสองหมู่บ้านนะคะ ก็ไปๆกลับๆกันอย่างนี้แหละค่ะ ตอนนี้เด็กๆเดินทางมาถึงแล้วนะคะอู้นะคะดูผู้คนนะคะมา ดูน้องช้างอาบน้ำแล้วก็ช่อง YouTube กันหลายช่องเลยนะคะ นี่ มีควานอ้วนนะคะ เป็นองครักษ์ของ เจ้าทวีโชคด้วยนะคะ พี่น้ำทิพย์ก็มานะคะ ที่บ้านเรามากัน2เชือกนะคะ มาพี่น้ำทิพย์กับน้องทวีโชค ส่วนพี่ตะวันแม่ดาวเอื้อง พี่น้ำค้างก็เป็นช้างในโครงการนะคะ ออกมาไม่ได้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ น้องๆลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ พี่น้ำทิพย์กับน้องทวีโชคก็จะได้สัมผัสบรรยากาศนี้นะคะ กัน อีกหลายวันเลยนะคะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะแม่ๆน้องป๊อปขอถ่ายเป็นแบบมุมกว้างนะคะ ให้แม่ๆได้ชมกันหลายเชือกเลย สนุกทั้งน้องช้างนะคะ แล้วก็สนุกทั้งพี่ควานเลยแหละนะคะ สนุกกันทุกเชือกเลย เย็นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ พี่น้ำทิพย์ก็โอ้โห มีทั้งมีเพื่อนเล่นนะคะ ทั้งนานแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ลงเล่นน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะมีความแบบสนุกเขาเลยแหละนะคะ แทบจะไม่อยากขึ้นเลยแหละพี่น้ำทิพย์ ไปกลับบ้านเรานะคะ ทวีโชคกำลังหัดขึ้นหลังวันนี้วันแรกนะคะ ก็เลยต้องมีควานอ้วนนะคะ เป็นองครักษ์นะคะ พิทักษ์นะคะ ทวีโชค <laughs> และนี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ ของกลุ่มน้องช้างบ้านท่าลาดนะคะ ที่มาลงอาบน้ำกันนะคะ เกือบทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ก็มารวมกันตรงนี้ประมาณหลายสิบกว่าเชือกเลยประมาณ20 กว่าเชือกนะคะ ยังมาไม่หมดนะคะแม่ๆอันนี้ยังมาไม่หมดนะคะ มีบางส่วนที่มาไปแล้วกลับไปแล้วนะคะ นี่ก็พายโพทองนะคะ โอ้ <laughs> ครับครับ <laughs>
เชือกไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมารอนะครับชมกันนะครับบรรยากาศที่ท่าลาดเรานะครับแม่ๆแต่ส่วนโมเบลเมื่อกี้ไปแล้ว
โอ้รักสาวอุ้งอิงบ่โอ้รักสาวรักสาวรักสาวนะคะ โอ้รักสาวรักสาวรักสาวโอ้ ดูเอ็นดูเด็กน้อยเขารักกันนะคะ เอ็นดูเด็กน้อยเขารักกัน อุ้งอิงโตกว่าอุ้งอิงจักปีแล้ว เอออันนี้กำลัง4 ปี โชคปะ นายนาย โอ้ action action หล่อนะครับ งานใหญ่ไหมควันอ้วน ใหญ่มากเลยไหม
สูงสูงสูง
แต่พี่ตะวันใหญ่กว่าเนาะ
เอามาอย่างนี้
<laughs> แม่บุญมานะคะไปแล้วนะคะหันกลับมาไม่เห็นเพื่อนไปด้วยเลยกลับมาหาเพื่อนอีก ยายบุญมาค่ะเชือกแรกยายบุญมา เชือกแรกยายบุญมา เอาไปแม่ยายบุญมารายงานตัวแรกก็ไปวะ <laughs> ทวีโชคครับทวีโชคครับฮะ เออทวีโชคครับ แล้วเกิดมาว่าเกิดสีเขียวๆเออสั่งไปก่อนก็ได้
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย
เออนี่ แม่ของ
ไปยิ้ม
โพทองนะคะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสูงยิ้ม ยิ้มเนี่ยยิ้ม ยิ้มสวย
นี่ น้องส้มนะคะอันนี้อาจน้องป๊อปอาจจะไม่รู้ทุกเชือกนะคะแม่ๆนะคะ
ก็แม่แก้วนะโอ้ยแม่แก้วแล้วก็ น้องส้มแล้วก็โมเนน แล้วก็ต่อมาก็เป็นทางดอกคู
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเอาเด้อ โอ้อย่างหล่อเลยพี่ภูผาอย่างหล่อเลย ไปแล้ว โอ้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ